สวัสดีค่ะ Yok จากเพจ mitsubishibymanager นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Mitsu Auto Gallery ค่ะ สาขาพระประแดงนะคะ โชว์รูมของเราตั้งอยู่ที่ถนนสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าไปทางพระสมุทรเจดีย์ค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ Yok จะขออนุญาตมาแนะนำรถยนต์รุ่น New Xpander ค่ะ ทั้ง 2 รุ่นเลยในส่วนของ Xpander GT 2022 นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Xpander Cross 2022 ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะคะ แล้วก็มีสิทธิพิเศษต่างๆ อะไรบ้างกับโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำรุ่นแรกก่อนเลย New Xpander GT นะคะ เรามาชม New Xpander GT 2022 กันก่อนนะคะ คันนี้เป็นโมเดล GT ค่ะ อันนี้เป็นมิติโฉมด้านหน้านะคะ ในตัวรถยนต์นะคะ มีดีไซน์ออกแบบกระจังหน้าเป็นโทนดำมากขึ้นนะคะ มิติของตัวรถดูดุดันหล่อเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ โคมไฟจะเป็นดีไซน์ใหม่ค่ะ นี่เลย ครบจบมากๆ คืออันนี้เดิมๆยังไม่ได้ติดชุดแต่งใดๆนะคะ อันนี้คือเป็นดีไซน์ทางด้านหน้านะคะ New Xpander GT 2022 ราคา 895,000 บาทค่ะ กรณีสีขาวมุกบวกเพิ่ม 10,000 บาทค่ะ เรามาดูดีไซน์ด้านท้ายรถกันบ้างนะคะ ในตัวของสปอยเลอร์นะคะ จะมีไฟเบรกดวงที่ 3 ได้ในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่มากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวดีไซน์โคมไฟท้ายนะคะ ต่างๆ สวยลงตัวมากๆค่ะ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจะไม่ต้องแต่งใดๆเพิ่มเติมเลย คันนี้นะคะ เป็นรถครอบครัวที่ราคาหลักแสนแล้วก็จับต้องได้มากๆค่ะ New Xpander GT 2022 นะคะ คันนี้ที่อยากแนะนำก็คืออยากให้คุณลูกค้าค่ะมาลองทดลองขับดูเพราะช่วงล่างเราปรับเปลี่ยนใหม่ เกาะถนนดีเยี่ยมนะคะ คนนั่งแถว 2 แถว 3 อันนี้คือสะดวกสบายไม่โคลงเลยค่ะ เรามาดูโฉมด้านข้างกันบ้างนะคะ ตัวด้านข้างออกแบบตัวล้อใหม่นะคะ ขนาดใหญ่ขึ้นที่ 17 นิ้วค่ะ ตัวรถมิติสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ด้านข้างก็คือดูเต็มครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวหูช้างของเรานะคะ จะอยู่มิติที่ประตูรถนะคะ ส่งผลให้มิติในตัวมุมมองของใกล้ๆเสาเอค่ะ โปร่งโล่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ทัศนวิสัยดีขึ้นค่ะ กุญแจยังเป็นเช่นเดิมนะคะ เป็นตัวของ Smart Key นะคะ ก็สามารถกดเปิดปิดที่ปุ่มนี้ได้เลย หรือว่าจะกดเปิดปิดจากรีโมทก็ได้นะคะ ตัวรถคันนี้เป็นรถทดลองขับของเรานะคะ Mitsu Auto Gallery สาขาพระประแดงมีรถทดลองขับพร้อมให้คุณลูกค้ามา test สมรรถนะช่วงล่างดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาชมในส่วนของโซนด้านหน้ากันบ้างนะคะ ในมุมนี้จะเป็นในส่วนของท่านผู้ขับ ตัวคอนโซลนะคะ เราออกแบบมาใหม่ค่ะ นี่เลย ของคุณลูกค้าเคย request มาหลายทีแล้วว่าทำไมคอนโซลหน้าไม่บุนุ่มแบบรถยุโรปบ้าง ตอนนี้เราจัดเต็มแล้วนะคะ จะเป็นโทนสีน้ำตาล เดินตะเข็บมาเรียบร้อยสวยงามจากโรงงานเลยนะคะ ในตัวของคันนี้จะเป็น Push Start นะคะ แล้วก็จะมีโหมดตัว Start Stop Engine นะคะ โหมดเหล่านี้ก็คือจะได้ในเรื่องของช่วยประหยัดน้ำมัน ในกรณีคุณลูกค้าต้องจอด เหมือนติดไฟแดงหรืออะไรเงี้ยค่ะ ในระยะเวลานานนิดนึงก็สามารถเปิดโหมดตัวนี้ใช้งานได้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ดีไซน์ใหม่นะคะ จับกระชับมือมากยิ่งขึ้น มี Cruise Control นะคะ ตัวนี้เลย สามารถปรับโหมดการใช้งานที่พวงมาลัยได้เลยเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว บลูทูธนะคะ รับสายเปิดโหมดเครื่องเสียงต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องละสายตาในการขับขี่ มาตรวัดก็อยู่ในระดับสายตานะคะ ทุกอย่างไม่ต้องละสายตาในการขับขี่เลยค่ะ ได้ในเรื่องของความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ชุดเครื่องเสียงนะคะ ก็คือจะเป็นจอที่ขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ ส่งผลให้การทัชสกรีนต่างๆ แม่นยำนะคะ การแสดงผลใหญ่ชัดเจนเห็นทั่วทั้งคันได้เลยค่ะ ในตัวของระบบแอร์นะคะ ก็จะมีความเป็นดิจิตอลมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัว Max Cool ตัวนี้เพิ่มมาใหม่นะคะ กรณีคุณลูกค้าขึ้นรถมาใหม่ๆ สามารถเปิดกดปุ่มนี้ได้เลยนะคะ พัดลมและแอร์ก็จะทำงานเต็มกำลังนะคะ ถ้าคุณลูกค้าต้องการปรับก็สามารถลดอุณหภูมิ ลดพัดลมได้เลยค่ะ มาในเรื่องของชุดเกียร์นะคะ เกียร์ CVT นะคะ ที่คุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านชอบมาก request นะคะ ตอนนี้ New Xpander GT เราจัดให้นะคะ เบรกมือไฟฟ้า ตรงนี้จะเห็นได้เลยว่าโล่งนะคะ โล่งมากยิ่งขึ้นที่คุณลูกค้าถามหานะคะ แล้วก็ตัวมีเบรกออโต้โฮนะคะ ตัวเบรกมือไฟฟ้าคือกรณีใช้งานก็คือแค่งัดขึ้นกดลงแค่นี้เองค่ะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีที่พักแขนตรงเบาะกลางนะคะ ระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างนะคะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ตรงนี้ได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของแถวกลางกันบ้างนะคะ แถวที่2นะคะ ก็จะเป็นเบาะนั่งแยกโซน 60-40 นะคะ โซนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของ 60 มีในส่วนของนี่เลยนะคะ ที่เท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำนะคะ ที่วางแก้วน้ำเราออกแบบให้มีขนาดใหญ่ยิ่งขึ้นนะคะ กว่าเดิมตัวรุ่นก่อนนะคะ ตัวโซนนั้นก็จะเป็นโซน 40 หรือถ้าเราต้องการทุกของในแนวยาวเราสามารถพับเรียบไปทั้งหมดเลยได้นะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับเก็บได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จนะคะ กรณีคุณลูกค้าต้องการใช้งานต่างๆนะคะ ก็สะดวกสบายมาก ปรับพับเบาะก็ง่ายนะคะ นี่เลย ก็สามารถขึ้นแถว 3 ตอนนี้เบาะแถว 3 เราพับอยู่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณลูกค้าดูจากด้านหลังอีกทีนึงค่ะ เรามาแนะนำตัวในตัวของ New Xpander Cross 2022 กันนะคะ ดีไซน์ด้านหน้าค่ะ เมื่อกี้เรารับชมในตัวของ GT กันไปแล้วเนาะ เรามาดูตัว Cross กันบ้างว่าจะหล่อเหลาสะดุดตาแค่ไหน ดีไซน์ด้านหน้ากระจังหน้าสีดำนะคะ ในส่วนของโคมไฟต่างๆนะคะ ก็ออกแบบมาด้วยลงตัวกับตัวรถมากยิ่งขึ้น คันนี้เช่นเดิมค่ะ เรายังไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเติม อันนี้หล่อๆมาจากโรงงานเลยนะคะ โมเดล Cross สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จะเป็นคิ้วล้อสีดำค่ะ ราวหลังคานะคะ ลายล้อแม็กเราจะแตกต่างกับตัว GT คันนี้เป็น Xpander Cross นะคะ ส่วนลายล้อแม็กคันนี้จะเป็น ของ New Xpander GT ค่ะ ความแตกต่างกันนะคะ สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ก็จะได้ในเรื่องราวหลังคา คิ้วล้อต่างๆนะคะ ตัวอย่างของคันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีบรอนซ์เงินเฉดใหม่ของเราค่ะ เรามาดูดีไซน์ด้านข้างกันนะคะ New Xpander Cross 2022 ค่ะ คิ้วล้อนะคะ ตัวดีไซน์แม็กแล้วก็ราวหลังคาที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเกรด GT นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างค่ะ ความแตกต่างจากตัว GT นะคะ จะมีในส่วนของตัวโทนสีค่ะ ตัวนี้จะเป็นดำเบาะหนังดำตัดน้ำเงินค่ะ สีออกกรมน้ำเงินนะคะ ก็มีความลงตัวดูแลรักษาง่าย จุดเด่นของ Xpander 2022 ทั้ง 2 รุ่นเลยคือวัสดุเบาะหนังค่ะ เป็นเกรดสะท้อนความร้อนได้ ส่งผลให้การขับขี่ของเรานะคะ เย็นสบายมากยิ่งขึ้น กรณีขึ้นรถมาใหม่ๆ ตัวนี้ค่ะ มันจะไม่ได้ร้อนจี๋เหมือนแบบเบาะหนังวัสดุเกรดธรรมดาค่ะ เบรกมือไฟฟ้าต่างๆนะคะ เกียร์ CVT แอร์ดิจิตอลนะคะ มีโหมด Max Cool เหมือนกันกับตัวเกรด GT เลยค่ะ ห้องโดยสารนะคะ โถงกว้างขวาง มีแอร์ 3 ตอนครบถ้วนนะคะ นี่เลย ปรับพับเบาะต่างๆ ได้ตามการใช้งานนะคะ แถว 2 แถว 3 พับได้ พับเรียบเสมอกันทั้งคันได้เลยค่ะ แถว 2 พับแยก 60-40 นะคะ แบ่งโซนได้ วัสดุคอนโซลก็จะเป็นตัวบุนุ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะเดินตะเข็บมาเลยเหมือนรถยุโรปเลยค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวนะคะ รถใช้งานในเมือง รถซิตี้คาร์คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะคะ จะออฟโรดจะลุยยังไง ตัวของ New Xpander ทั้ง 2 รุ่นพร้อมส่งมอบเลยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย ยังไงสอบถามทีมงานแอดมินเพจ mitsubishibymanager ได้เลยนะคะ เรามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยถูกที่สุดเลย แต่งเต็มแต่งหล่อยังไง ทักหาแอดมินเพจของเราได้เลยนะคะ หรือนัดหมายทดลองขับนะคะ ทางทีมขายของเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการ สามารถที่จะนัดหมายแล้วก็นัดสถานที่นำรถทดลองขับไปทดลองขับดูก่อนได้ค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลคุณไม่ว่าจะเรื่องการเซ็นเอกสาร แคมเปญการขายต่างๆ สิทธิพิเศษต่างๆนะคะ ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ Mitsu Auto Gallery สาขาพระประแดง สอบถามข้อมูลต่างๆ ทักหาแอดมินเพจ mitsubishibymanager ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ และสวัสดีค่ะ